<laughs> ต่อจากนี้ไปเนี่ยนะ รีสอร์ทของเราเนี่ยจะมีแต่ความสุขเท่านั้นมีแต่ความสุขรักกันรักกัน
นี่
อ้าว
ทะลึ่ง
นี่มันก็ต้องจำลองให้เห็นภาพหน่อยเดี๋ยวเขาไม่เห็นภาพกัน เอาละ ฉันว่านะ เพื่อเป็นการรับขวัญคุณหนูที่กลับมาพวกเราเนี่ยควรจะจัดงานเลี้ยงต้อนรับ เพื่อกระชับความสัมพันธ์ของพิธีกับคุณหนูหนึ่ง อีกหน่อยเนี่ยเราจะได้มีคุณหนูตัวน้อยๆเนี่ยมาวิ่งเล่นวิ่งเล่นดีไหม
เออ นี่พี่ฤทธิ์ยายปลา ในภูมิอ่ะเขาฝากชวนพวกเราเนี่ยไปงานเลี้ยงรับขวัญของคุณหนึ่งคืนพรุ่งนี้ด้วยนะ ไปนะคะพี่ฤทธิ์
ถ้าพวกเธอสองคนอยากไปเนี่ย ก็ตามสบายนะ พี่จะรีบกลับกรุงเทพไปสรุปสำนวนปิดคดี
อ้าวพี่ฤทธิ์เดี๋ยวก่อนสิ แล้วเธอเลยยายปลา ว่าไงอะ
ฉันลางานมาเป็นเดือนแล้ว เสร็จธุระแล้ว กลับบ้านกันสักทีเถอะนะ นะ
กลับก็ได้
คุณสาริศคะ
คุณหนึ่ง
มายืนอยู่ตรงนี้เองอะหนึ่งเดินหาคุณตั้งนานนะคะ
มีธุระอะไรหรือเปล่าครับ
แต่ว่า หนึ่งจะมาชวนคุณไปงานเลี้ยงวันพรุ่งนี้นะคะ
แต่ว่ามันเป็นงานที่ทุกคนในรีสอร์ทจัดเพื่อคุณหนึ่งนี่ครับ ผมเป็นคนอื่น คงไม่สะดวกหรอกครับ
แต่หนึ่งไม่เคยคิดว่าคุณเป็นคนอื่นเลยนะคะ คุณเป็นเหมือนเพื่อนแท้ของหนึ่ง แล้วอีกอย่าง หนึ่งก็อยากจะเรียนขอบคุณพวกคุณทุกคน ที่คอยช่วยเหลือหนึ่งมาตลอด โดยเฉพาะคุณ หวังว่าคุณจะไม่ปฏิเสธนะคะ
ทำไมนะทำไมทำไมฉันต้องไว้วัน เมื่อใกล้เธอห้ามใจยังไง ก็คอยจะเพลอและคอยจะพาไป ก็ไม่รู้ไม่รู้จริงๆรู้สึกกับเธอ แบบ